สวัสดีครับผม วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าคุณปู Yamaha belle super 80 นะครับ รถคันนี้ผมจะขายนะ ก็ราคาตั้งไว้ 15,500 บาท รถคันนี้สีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ทุกชิ้นเดิมๆเลยครับ เครื่องดี ไฟติดทุกจุด ไฟเลี้ยว ไฟหน้าติดหมด แล้วก็เรือนไมล์ก็ใช้ได้นะครับ ส่วนยางผมเปลี่ยนเป็นยางมิชลีนนะครับ ตัวนี้เป็นยางเรเดียลเนาะ พอดีอยากใส่ เห็นลายมันสวยดี ก็เลยจับยางมิชลีนใส่ซะ แต่ก็ใส่ยางในเข้าไปนะครับ ล้อแม็กก็ล้อเดิมจากโรงงานเลย ใสๆ ส่วนกระเป๋าแก๊ปผมไม่ให้นะครับ เล่มมีภาษีครบ ท่านไหนหาสะสมอยู่ โทรมาได้เลย ตรงนี้ก็จะมีตำหนิตรงข้อกลางนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาขันแน่นไปหน่อย อันนี้ด้านหน้าครับผม นี่ยางสวยๆ ดุมหน้านะครับ ดุมเดิมเลย ท่านไหนที่อยากได้เบลสะสมเบลอยู่ รีบๆเลยนะครับ หน้าเครื่องแห้งๆนะครับ นี่ใส่ ก็ท่านไหนสนใจติดต่อมาได้เลยครับผม ผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้